คลิปนี้ติ่งจะ preview ซีรีส์ใหม่ที่ติ่งคาดหวังว่าปังแน่ในปี 2024 นี้นะคะ จริงๆ ซีรีส์เกาหลีปีนี้มีเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ติ่งจะไม่ preview ทั้งหมดนะ ไม่งั้นคลิปคงจะยาวเป็นชั่วโมงแน่ๆเลย แต่คลิปนี้ค่ะ ติ่งจะคัดเน้นๆ คัดแล้วคัดอีก เฉพาะเรื่องที่ติ่งคิดว่าปังแน่เท่านั้น ถ้าสมมติว่าไม่มีเรื่องไหนก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยปล่อยข้อมูลออกมา หรือว่าติ่งเองอ่ะคิดว่ามันอาจจะไม่ปังสำหรับติ่งค่ะ ถ้าถามว่าติ่งทายแม่นไหมว่าเรื่องไหนจะปังไม่ปังก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปปังแน่ปี 2023 หรือ 2022 ก็ได้นะคะ ก็ว่าก็ทายแม่นอยู่ ขอขิงนิดหนึ่ง มีทั้งซีรีส์ภาคต่อแล้วก็ซีรีส์ใหม่จากนักแสดงตัวท็อปนะคะ ทั้งคิมซูยอนกงยู อีแจอุก จูจีฮุน พักโบกอม หรือตัวแม่ตัวมัมอย่างพักชินเฮ ฮันโซฮี โกยุนจองก็มาค่ะ นับว่าเป็นอีกปีหนึ่งเลยที่มีซีรีส์สนุกสนุกเพียบเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ที่ใกล้ on air แล้วก็หอมกลิ่นความปังตั้งแต่นักแสดงนำแล้วจ้า กับเรื่อง Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตา เรื่องนี้ได้นักแสดงนำที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกาหลีใต้นะคะ อย่างคิมซูยอนมาคู่กับคิมจีวอนอนนี่ เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ ที่เล่าเรื่องราวของสามีภรรยาครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งที่แต่งงานกันมาแล้วหลายปีนะ แต่ความรักพวกเขาดันไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนค่ะทำให้พวกเขาเนี่ยคิดจะหย่ากัน แต่ด้วยฐานะทางสังคมของพวกเขาทำให้พวกเขาเนี่ยคิดจะยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ ได้หนุ่มคิมซูยอนนะคะ จะมารับบทเป็นสามีที่เป็นผอ.ด้านกฎหมายของกลุ่มบริษัทควีนกรุ๊ปกลุ่มธุรกิจของครอบครัวนี้ค่ะ ที่หล่อแสนดีโรแมนติกแล้วก็เจ้าน้ำตามากๆ ส่วนคิมจีวอนอนนี่นะคะ มารับบทเป็นนักธุรกิจสาวสวยเย็นชาทายาทเศรษฐีแชโบฉายาว่าควีนนะคะ ของห้างสรรพสินค้าในเครือควีนกรุ๊ปเช่นเดียวกัน เรื่องนี้ได้ปล่อย teaser ออกมายั่วๆเราแล้วค่ะ คือดูจากชื่อเรื่องเนี่ยราชินีแห่งน้ำตาใช่ไหม ตอนแรกติคิดว่าดราม่ามาแน่เลย แต่พอดู teaser นะคะ กลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้เฉยเลยค่ะ คิมซูยอนน่ะมีช่วงที่แบบร้องไห้งอแงมาเชียวนะคะ เอ็นดูมากๆ นอกจากเรื่องนี้นักแสดงนำจะปังแล้วอะยังหอมกลิ่นความปังเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าได้นักเขียนบทที่เขียนซีรีส์ดังๆ อย่าง Crash Landing on You My Love from the Star มาเขียนเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นติ่งคาดหวังเรื่องนี้เลยนะคะ ว่าจะปังแน่นอนค่ะ ปักหมุดรอได้เลยในวันที่ 9 มีนาคมนี้ซับไทยทาง Netflix ค่ะต่อมากับซีรีส์แนวหมอที่เป็นภาคแยกจากซีรีส์หมออบอุ่นใจเรื่อง Hospital Playlist นะคะได้โกยุนจองมารับบทเป็นแพทย์ประจำบ้านกับเรื่อง Resident Playbook เล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 1 แผนกสูตินารีเวชโรงพยาบาลจงโนยุนแจค่ะ เธอเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเลย ในแต่ละวันเนี่ยเธอจะต้องเจอทั้งเคสการรักษา แล้วก็ซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องการใช้ชีวิตของแพทย์ประจำบ้านนะคะ ว่าจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากขนาดไหนเนี่ยรอติดตามชมได้เลยค่ะ เรื่องนี้ยังไม่ได้ปล่อย teaser เล่าเรื่องออกมาจริงจังเลยนะคะ แต่มีการปล่อย teaser เปิดตัวซีรีส์แบบอลังการเวอร์ๆเลยค่ะ ออกมายั่วๆเรา ณ ตอนที่ติ่งถ่ายคลิปนี้นะคะ มีแค่การปล่อยรูปโกยุนจองในลุคแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 1 ออกมาค่ะ มีแค่รูปรูปเดียวเองค่ะทุกคน ซึ่งเอาตรงๆว่าติ่งค่อนข้างจะคาดหวังเรื่องนี้มากนะคะ เพราะว่าเชื่อใจผลงานของคุณชินวอนโฮ มาตั้งแต่เรื่อง Hospital Playlist ค่ะ ซึ่งเรื่องนู้นน่ะก็จะพูดถึงชีวิตประจำวันของแพทย์ใช่ไหมคะ แล้วก็ความสนุกของแก๊งคุณหมอมากกว่าเคสการรักษาผ่าตัดค่ะ ซึ่งติ่งก็ไม่แน่ใจว่าภาคแยกนี้นะคะ มันจะเป็นแนว feel good ฟูใจเหมือนเรื่องนู้นไหม หรือว่าจะเป็นแนวการแพทย์ผ่าตัดจริงจัง มีเคสต่างๆให้เราดู ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่พูดเลยว่าติ่งคาดหวังเรื่องนี้มากเลยค่ะ แค่เห็นภาพที่ปล่อยออกมานะคะ ก็คิดเลยว่าเรื่องนี้น่าจะสนุกแล้วค่ะทุกคน ทางเราก็คือรอดูเรื่องนี้แน่นอนเลย เรื่องนี้ก็ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ แต่ Netflix ค่ะเขาบอกว่าออกอากาศในช่วงกลางปีนี้นะคะ ซับไทย confirm ว่าลง Netflix แน่นอน ต่อมากับซีรีส์แนวแก้แค้นเสียดสีสังคมที่ได้หนุ่มอีแจอุกแล้วก็อีจุนยองเนี่ยมาเป็นคู่หูที่ช่วงชิงความสำเร็จของแชโบพลิกเกมจากลูกคนจนช้อนดินสู่เศรษฐีช้อนทองค่ะกับเรื่อง The Impossible Heir เล่าเรื่องราวของคังอินฮาลูกนอกสมรสของตระกูลเศรษฐีแชโบที่ถูกครอบครัวเศรษฐีเนี่ยกีดกันไม่ให้เกี่ยวข้องเลยนะ ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องธุรกิจรวมถึงมรดกทรัพย์สินไม่ให้เขาเกี่ยวข้องเลยค่ะทำให้เขาเนี่ยแค้นใจมากๆ จึงอยากจะเปลี่ยนฐานะตัวเองจากคนชนชั้นธรรมดาธรรมดาสู่มหาเศรษฐีแชโบผู้ยิ่งใหญ่ แต่แผนการใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่ง่ายนะคะ เขาจึงไปร่วมมือกับอีก2คนค่ะ คนแรกก็คือหนุ่มอีแจอุกของเรานะคะ ที่รับบทเป็นเพื่อนสนิทชื่อฮันแทโอ เขาเองเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดี แต่ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรค่ะ เรื่องนี้ก็มีการปล่อยรูปออกมาแล้วนะคะ พูดเลยว่ารูปโปสเตอร์เนี่ยหล่อกร้าวใจไม่ไหวค่ะทุกคน ติ่งไม่ได้เห็นหนุ่มอีแจอุกอยู่ในลุคแบบเท่ๆ bad bad ดูเป็นคน cool ๆแล้วแบบว่าต่อยตีเก่งขนาดนี้มานานนะคะ พอมาเห็นในลุคนี้ก็คือแพ้ทางมากเลยก็คือเห็นแค่ในรูปก็พูดเลยว่าเรื่องนี้ต้องดูแน่นอน และอีกหนึ่งคนค่ะ นาเฮียวอนนะคะ ในเรื่องเธอเป็นหญิงสาวที่ฉลาดเจ้าแผนการเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเลย แต่เธอเองเป็นลูกผีพนันค่ะ ที่โดนทวงหนี้มาทั้งชีวิต และพวกเขา3คนเนี่ยจะพลิกจากดินสู่ดาวได้ไหมก็รอติดตามชมในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เรื่องนี้มีการปล่อย teaser ออกมาเยอะมากนะคะ แล้วพูดเลยว่าน่าดูสุดๆ คือเห็นอีจุนยองกับอีแจอุกเขา tag team กันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันดูแบบมีดราม่ามาแน่นะคะ แล้วก็อยากเห็นอีแจอุกในลุคคนฉลาด cool ๆค่ะ เป็นคนเจ้าแผนการจะแบบว่าจะต้องเท่มากๆแน่เลย รอติดตามชมด้วยกันนะคะ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ซับไทยทาง Disney Plus Hotstar ต่อมากับซีรีส์แนว thriller ลึกลับระทึกขวัญที่ต้อนรับการ comeback ของสามีแห่งชาติของเรากงยูออปป้าค่ะ มาคู่กับซอฮยอนจินกับเรื่อง The Trunk เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นพนักงานของบริษัทรับจัดงานแต่งงานค่ะ วันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอทำสัญญาแต่งงานปลอมๆ กับโปรดิวเซอร์หนุ่มหล่อที่รักสันโดษแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาได้เจอกับหีบปริศนาที่จมอยู่ในท้องทะเลนะคะ และนั่นเองค่ะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับพวกเขา และในหีบเนี่ยมีอะไรซ่อนไว้ และพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะ เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ แต่ Netflix เนี่ยประกาศว่าซับไทยมาปลายปีนี้แน่นอนค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวแฟนตาซีลึกลับที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูน ได้นักแสดงนำอย่างซูจีฮุนออปป้า และก็พักโบยองกับเรื่อง Life Shop เล่าเรื่องราวของโลกที่เชื่อมโยงระหว่างคนเป็นและก็คนตาย ผ่านร้านขายโคมไฟแห่งหนึ่งค่ะ โดยในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนที่เจอเรื่องราวสะเทือนใจในชีวิตเนี่ยแวะเวียนมาใช้บริการร้านโคมไฟแห่งนี้ โดยมีเจ้าของร้านก็คือจูจีฮุนออปป้านะคะ ที่ทำตัวน่าลึกลับน่าสงสัยมากๆเลย เรื่องนี้นอกจากนักแสดงนำจะปังแล้วนะคะ ที่น่าสนใจอีกอย่างเลยก็คือ เรื่องนี้เป็นผลงานของคุณนักเขียนกังฟู เจ้าของผลงาน Moving นะคะซีรีส์แนวแฟนตาซีสุดปังในปีที่แล้วค่ะทุกคน บอกตรงๆว่าช่วงแรกไม่ได้คาดหวังนะคะ แต่พอได้ยินชื่อชั้นของนักเขียนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้คาดหวังได้เลยนะคะ แล้วก็จูจีฮุน comeback ในรอบหลายๆปีเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราดูผลงานเรื่อง Kingdom ไปใช่ไหมก็พี่เขาก็เว้นระยะห่างในการรับผลงานไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็มารับเล่นเรื่องนี้นะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลย ติ่งค่อนข้างจะคาดหวังอีกแล้วนะ เรื่องนี้ on air ครึ่งปีหลังค่ะ ซับไทยรอดูได้เลยใน Disney Plus Hotstar ต่อมากับซีรีส์แนวดราม่าแก้แค้นที่ได้หนุ่มชาอึนอูพลิกบทบาทใหม่ค่ะ มาเล่นดราม่าครั้งแรกเลยกับเรื่อง Wonderful World เล่าเรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งที่ลูกถูกฆาตกรรม เธอตามสืบจนรู้นะคะว่าฆาตกรเป็นใคร แต่ฆาตกรคนนั้นน่ะเขาไม่ได้รับโทษที่สะสม เธอจึงต้องการที่จะแก้แค้นฆาตกรคนนั้นด้วยตัวของเธอเอง และในขณะที่เธอวางแผนแก้แค้นนั่นเองค่ะ ก็ทำให้เธอได้เจอกับหนุ่มชาอึนอูนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นเด็กหนุ่มนักศึกษาแพทย์ที่สูญเสียครอบครัวไปอย่างไม่ยุติธรรม เขาเองก็อยากแก้แค้นเช่นเดียวกันค่ะ และมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้พวกเขาต้องช่วยเหลือกัน เรื่องนี้พูดเลยว่าตอนเห็น teaser ครั้งแรกติ่งค่อนข้างจะอึ้งนะคะทุกคน เพราะไม่เคยเห็นหนุ่มชาอึนอูในลุคนี้เลยอ่ะ คือปกติเราจะเห็นเป็นแบบลุคคนหล่อ คนเรียนเก่ง หรือไม่ก็ลุคอาจารย์หล่อๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือเรื่องเนี้ยพลิกบทบาทมาก ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าหล่อเนี้ยเป๊ะขนาดนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเซอร์เจอเรื่องในชีวิตแบบหนักหนา ร้องไห้เยอะมาก แล้วก็แบบว่าในเรื่องเป็นนักศึกษาแพทย์ แต่ว่าใน teaser ก็คือดูเป็นช่างที่แบบว่าทำนู่นทำนี่เก่งนะคะ แถมขับมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน พูดเลยว่าลุคเนี้ยกร้าวใจมากๆ ติ่งไม่พลาดเรื่องนี้แน่นอนเลยนะคะ on air ในวันที่ 1 มีนาคมนี้ค่ะ ซับไทยที่แอป Disney Plus Hotstar ต่อมากับซีรีส์เกาหลีที่รีเมคมาจากซีรีส์จีนชื่อดังเรื่อง Go Ahead ถักทอรักที่ปลายฝัน พูดเลยว่าเวอร์ชันจีนคือดีมากนะคะ คะแนน 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้า คราวนี้แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยจะเลิศไหม แต่พูดเลยว่าแค่เห็น line up นักแสดงนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยจึ้งมาก น่าดูมากนะคะ ชื่อเกาหลีค่ะเรื่อง Prefabricated Family เล่าเรื่องราวของหนุ่มสาว3คนที่เติบโตมาด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะถึงแม้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะแต่ทุกคนก็รักกันแล้วก็ดูแลกันอย่างดีมาโดยตลอดโดยหนุ่ม2คนนี้จะเปรียบเสมือนพี่ชายที่ดูแลน้องสาวคนเดียวมาด้วยกันค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยครอบครัวที่แท้จริงเนี่ยต้องการลูกชายเขากลับไปทำให้3พี่น้องต้องแยกย้ายกันไปเติบโตแต่แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็กลับมาเจอกันอีกครั้งโดยที่พี่ชาย2คนต่างตามจีบน้องสาวของพวกเขาเองค่ะจนเกิดเรื่องราววุ่นวายที่แสนอบอุ่นขึ้นโดยพี่ใหญ่ที่เติบโตมาเป็นหมอฟันก็คือพี่เสือควางอินยอบค่ะทุกคน คือเรื่องนี้เวอร์ชันจีนอะ คนพี่ชายก็คือแบบถึงมากนะคะเป็นพี่ชายที่อบอุ่นละมุนหัวใจเหลือเกินพอรู้ว่าพี่เสือฮวางอินยอบมารับบทเนี้ยทางเราก็คือคาดหวังแล้วอยากเห็นพี่เขาในมุมแบบโรแมนติกหวานๆเขินๆจีบน้องเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยน้องสาวเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นจองแชยอนค่ะแล้วก็พี่คนรองเนี่ยเป็นเชฟขนมหวานก็คือหนุ่มแบร์ฮอนซองนะคะเรื่องนี้อย่างที่ติ่งบอกนะคะว่าเวอร์ชันจีนเนี่ยเขาทำไว้ปังมากเลยติ่งว่าเวอร์ชันเกาหลีเขา cast มาปังเหมือนกันนะคะก็น่าจะเล่าเรื่องได้สนุกอ่ะเผลอๆอาจจะมีกิมมิคบางอย่างที่ต่างกับเวอร์ชันจีนก็ได้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าทางเราปักหมุดรอเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้ on air ทางช่อง JTBC ค่ะส่วนลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็วันออกอากาศเนี่ยยังไม่ confirm นะคะแต่ติ่งก็ภาวนานะคะแอปไหนก็ได้ซื้อเรื่องนี้มาทีติ่งรอดูเรื่องนี้แน่นอนมาต่อกับซีรีส์ภาคต่อนะ Survival เอาชีวิตรอดท่ามกลางสัตว์ประหลาดกันค่ะพูดเลยว่าภาค2เนี่ยติ่งไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ก็ดูจนจบนะแล้วก็เห็นว่าภาค2เนี่ยจบแบบค้างคาใจมากเลยนะมีตัวละครสำคัญค่ะกลับมาทำให้ติ่งรู้สึกว่าอยากจะดูต่อในซีซั่นที่3เลยกับเรื่อง Sweet Home 3เล่าเรื่องราวต่อจากภาค2ค่ะที่พี่แว่นหรือว่าหนุ่มอีโดยอนของเรานะคะที่ในเรื่องอ่ะเขารับบทเป็นอีอึนยอกเนี่ยเขาได้เดินออกมาจากรังของสัตว์ประหลาดค่ะทุกคนในสภาพเปลือยเปล่าเลยเหมือนเขาได้เกิดใหม่อีกครั้งอ่ะซึ่งดูจากฉากนี้นะคะติ่งคิดเอาเองว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันมีวิวัฒนาการหรือเปล่าแสดงว่าคนที่เคยกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดในซีซั่น1ซีซั่น2อ่ะก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนได้อ่ะ ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะสัตว์ประหลาดพวกนี้มันเป็นยังไงกันแน่แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะมีความสามารถแบบไหนยังมีความทรงจำของมนุษย์หลงเหลืออยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาไม่มีความโลภแล้วก็เลยได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อย่างเงี้ยติงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะก็คือมีคำถามเต็มหัวไปหมดค่ะทุกคนคือในภาคที่2อ่ะเหมือนเขาโฟกัสไปถึงการวิจัยที่จะทำให้ควบคุมปีศาจในตัวเองได้อ่ะก็เลยจับหนุ่มทรงคังไปทำการทดลองใช่ไหมแต่พอซีซั่น3กลายเป็นว่าเอ้าคนที่เคยหายไปในที่น่าจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดกลับมาเป็นคนได้เฉยเลยก็มีปมแบบเยอะแยะไปกันหมดนะคะติ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่าต่อในภาคที่2หรือว่าเล่าเป็นจักรวาลใหม่ไปเลยนะคะแต่พูดเลยว่าภาค2ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ค่อนข้างจะคาดหวังภาค3นะคะเรื่องนี้ได้ปล่อย teaser สั้นๆออกมาแล้วค่ะซึ่ง teaser ก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลยกันทุกคนติ่งก็เดาทางไม่ออกเลยนะคะว่าจะจบเหตุการณ์สัตว์ประหลาดของเมืองนี้ได้ยังไงอ่ะก็รอดูไปพร้อมกันนะคะเรื่องนี้ออกอากาศในช่วงกลางปีค่ะมีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยรอดูได้ทาง Netflix ต่อมากับซีรีส์ภาคต่อแนวเสียดสีชนชั้น แล้วก็การเอาตัวรอดจากความโลภของมนุษย์ค่ะ ได้พักซอจุนมาคู่กับฮันโซฮีนะคะ กับเรื่อง Gyeongseong Creature สัตว์สยองกยองซองภาค 2 อันนี้จะเล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรกเลยนะคะ แต่ว่าเล่าในเหตุการณ์ปัจจุบันในปี 2024 นี้ ที่มีบุคคลปริศนาชื่อโฮแจออกมาค่ะ ซึ่งหน้าเหมือนนายท่านจางมากเลยค่ะทุกคน แต่เขามีแผลเป็นที่หลังคอนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนายท่านจางในยุคปัจจุบันหรือเปล่า หรือเป็นเด็กทารกที่ติดเชื้อนะคะ แล้วมีการเอาเชื้อออกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ซีซั่นที่แล้วทิ้งปมไว้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นนางเอกได้รับเชื้อจากแม่นางที่เป็นสัตว์ประหลาดค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่านางเอกของเรานะคะ จะรอดชีวิตมาจนถึงยุคปัจจุบันหรือเปล่า แต่ทาง Netflix ค่ะ เขาได้ปล่อยรูปการเผชิญหน้ากันนะคะ ระหว่างพักซอจูแล้วก็ฮันโซฮีออกมา น่าสนใจว่ายุนแชอกที่รับบทโดยฮันโซฮีจะเติบโตเป็นมนุษย์แบบไหนคะทุกคน เพราะหน้าเหมือนเดิมเลย ติ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่าเรื่องเป็นตัวละครใหม่ แต่ใช้นักแสดงเซตเดิม หรือว่าเล่าถึงเหตุการณ์ต่อเนื่องกันหลังจากที่เกาหลีผ่านสงครามมาได้อะไรอย่างเงี้ย คือดูจากรูปนะคะ แทบจะเดาเนื้อเรื่องอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เรื่องเนี้ยเขาไม่ได้ปล่อย teaser ไม่ได้ปล่อยรูปที่เกี่ยวข้องกับซีซั่นที่แล้วออกมาเลยค่ะทุกคน ทำให้คนดูเดาทิศทางไม่ออกเลยว่า ใน ซีซั่นที่2เนี้ยเขาจะเล่าเกาหลีในเรื่องราวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แน่นอนแล้วก็คือนักแสดงยังเป็นคนดีคู่เดิมของเรานะคะ พักซอจุนแล้วก็ฮันโซฮีค่ะ แต่ฮันโซฮีของเราก็มีรูปที่แบบว่าเปื้อนเลือดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเป็นซีรีส์ที่แบบน่าดูต่ออีกเรื่องนึงเลยนะคะ พูดเลยว่าเรื่องนี้จะได้ดูช่วงครึ่งปีหลังนู้นเลยค่ะทุกคน ซับไทยพากย์ไทยเนี่ยก็รอดูได้ทาง Netflix ค่ะต่อมากับซีรีส์ภาคต่อแนว Survival เอาชีวิตรอดเพื่อชิงเงินรางวัลมหาศาลเลย เรื่องนี้ภาคแรกเป็นปรากฏการณ์เลยนะคะ เป็นซีรีส์ที่มีคนดูมากที่สุดสูงสุดตลอดกาลของ Netflix เลยทีเดียวกับเรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายภาค 2 ซึ่งซีซั่น2นะคะยังคงสานต่อเรื่องราวการเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง โดยได้นักแสดงจากซีซั่นแรกมาครบทีมเลยนะคะ ทั้งอีซองแจ อีบยองฮุน วีฮาจุน แล้วก็หนุ่มกงยูค่ะ และที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือมีการเปิดตัวผู้เล่นหน้าใหม่เพียบเลยนะคะทุกคน ซึ่งชื่อชั้นนักแสดงน่าสนใจทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอิมชีวาน คังฮานึน พักซองฮุน ยางดงกึน แล้วก็ยังมีอีก 8 คนจุกๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้ปล่อย teaser แบบจริงจังออกมานะคะมีแต่การปล่อย ช่วงท้ายของซีซั่นแรกออกมายั่วๆเรานะคะ แล้วก็เปิดเผยผู้เล่นหน้าใหม่ออกมา ทั้งเราก็เดาทิศทางไม่ออกเลยว่าเกมมันจะโหดขึ้น เงินรางวัลมันจะมากขึ้นขนาดไหนนะคะ แต่พูดเลยว่าทุนสร้างเนี่ยเยอะแล้วก็หนาขึ้นกว่าซีซั่นแรกมากๆนะคะ เป็นซีรีส์ที่หลายคนปักหมุดรอคอยกันมากๆเลย ในส่วนตัวของติ่งนะคะ ติ่งรู้สึกว่าซีซั่น2มันดูน่าสนใจขึ้น ค่อนข้างจะคาดหวังว่าเกมมันน่าจะแบบว่าโหดขึ้นแบบบีบหัวใจเรามากขึ้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นแรกก็ไปดูซีซั่นแรกก่อนนะคะ ซีซั่น2จะมาประมาณปลายปีนี้ค่ะ รอดูได้เลยทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยแน่นอน ต่อมากับซีรีส์แนวกฎหมายแฟนตาซีที่ได้พักชินเฮมาคู่กับคิมแจยองค่ะกับเรื่อง The Judge from Hell เล่าเรื่องราวของปีศาจสาวสวยที่มาจากนรกนะคะ เธอโหดเหี้ยมเย็นชาแล้วก็ไม่สนใจพวกมนุษย์เลย อยู่มาวันหนึ่งเธอได้รับภารกิจให้ส่งคนชั่วเนี่ยไปนรก เธอจึงสิงร่างผู้พิพากษาค่ะ และก็ตัดสินพวกคนชั่วให้ได้รับกรรม ซึ่งเธอเองก็ตัดสินโทษได้เด็ดขาดมาเสมอนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยเธอได้พบกับเขาสายสืบหนุ่มผู้อ่อนโยน เขาเป็นคนค่อยๆละลายความเย็นชาในตัวเธอค่ะทำให้เธอเริ่มเห็นอกเห็นใจมนุษย์ขึ้นมาจนค่อยๆเกิดความรักค่ะ เรื่องนี้ฉายทางช่อง SBS ของเกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยภาพ teaser หรือว่าเรื่องย่อหรือ character ตัวละครออกมาเลยค่ะทุกคน แต่เห็นว่าพักชินเฮ comeback มาเล่นเนาะแนวแฟนตาซีด้วย แล้วก็เป็นปีศาจที่มาจากนรกอย่างเงี้ย ฟังจากพล็อตเรื่องก็รู้สึกว่าน่าดูแล้วนะคะ แล้วก็ลิขสิทธิ์ซับไทยก็ยังไม่ confirm ค่ะว่าลงแอปไหน แต่ถ้ามีการอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวติงจะมาเล่าให้ฟังนะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ ที่ต้อนรับการ comeback มาเล่นบทผู้ชายโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งของจองแฮอินออปป้านะคะ กับเรื่อง Mom's Friend's Son เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งแล้วก็เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เติบโตมาด้วยกันค่ะ แม่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ เขาเองเนี่ยเติบโตมาอย่างดีเลย เป็น CEO หนุ่มหล่อบ้านรวยนะคะ เจ้าของบริษัทสถาปนิกชื่อดังค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตเขากำลังรุ่งสุดๆเลย จนวันหนึ่งเนี่ยที่เขากลับมาเจอเพื่อนสมัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง การปรากฏตัวของเธอนะคะทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายสุดๆเลย แต่เพราะอะไรนะคะก็ต้องรอไปติดตามชมกันค่ะ เรื่องนี้ได้จองแฮอินมาคู่กับจองโซมินนะคะ พูดเลยว่าจองแฮอินโอป้าของเราห่างหายจากบท comedy มานานมากๆ ตั้งแต่เรื่องแบบโรแมนติกอย่างเรื่อง Something in the Rain นะคะ เรื่องนี้ก็ได้เวลามาทวงคืนผู้ชายสายโรแมนติกกันแล้วค่ะทุกคน เป็นซีรีส์ที่ได้ผู้กำกับแล้วก็นักเขียนบทจากเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha ด้วยนะคะ ติ่งคิดว่าเรื่องนี้คงจะมี feel แบบโรแมนติก feel good แน่ๆเลยอะเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการปล่อยภาพ teaser หรือว่า confirm ลิขสิทธิ์ฉายในไทยแต่อย่างใดนะคะ แต่ยังไงถ้าเขามีการอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวติ่งจะรีบมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่สร้างจากเว็บตูนค่ะ ได้บิยอนอูซอก comeback มาเป็นพระเอกอีกแล้วกับเรื่อง Lovely Runner เล่าเรื่องราวของแฟนคลับสาวค่ะ ที่ได้รับโอกาสย้อนเวลาไปช่วยชีวิตไอดอลหนุ่มหล่อที่เธอรักเนี่ย ก่อนที่เขาจะจบชีวิตด้วยตัวเองบยอนอูซอกรับบทเป็นไอดอลหนุ่มหล่อสุด perfect นะคะ และคิมเฮยุนค่ะ มารับบทเป็นแฟนคลับที่ทำทุกทางเลยเพื่อปกป้องไอดอลที่เธอรัก พูดเลยว่าเรื่องนี้แอบกลัวใจเบาๆนะคะ ว่าบยอนอูซอกของเราจะรับบทเป็นคนที่ตุยไวอีกไหมนะ เพราะบทหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะคะเขาตุยไวมากเลยอะ่ะ แต่เรื่องนี้ก็แอบคาดหวังเหมือนกันนะคะ อยากเห็นเขาในบทแบบโรแมนติกคอมเมดี้เบาๆมากๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มทีแล้วแบบน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเขารับบทเป็นไอดอลอะติ่งว่าจะต้องน่ารักน่าเอ็นดูแน่ๆเลยอะหรือไม่ก็เป็นลุคแบบเท่ๆทรง bad อะไรอย่างเงี้ย เพราะบยอนอูซอกอะหุ่นดีเนาะจะเล่นแบบเป็นคนเท่หรือเป็นผู้ชายน่ารักละมุนก็ได้หมดติ่งเองก็แบบว่าแอบอยากดูเรื่องนี้มากๆนะคะ เรื่องนี้ confirm ฉายที่ช่อง TVN ค่ะ แต่ว่าซับไทยยังไม่ confirm นะคะ ว่าจะได้ลิขสิทธิ์เจ้าไหนไป เดี๋ยวยังไงติ่งอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อมากับซีรีส์แนว action comedy ค่ะ ที่ได้พัคโบกอม comeback มาแล้วนะคะทุกคนมาคู่กับคิมโซยอนกับเรื่อง Good Boy เล่าเรื่องราวของอดีตนักมวยหนุ่มหล่อ แล้วก็อดีตนักแม่นปืนสาวสวยค่ะ ที่อดีตเนี่ยทั้งสองคนเคยรุ่งมากๆนะคะ เคยได้รับเหรียญทองโอลิมปิกทั้งคู่เลย แต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยชีวิตของพวกเขาก็ไม่รุ่งอย่างที่เคยค่ะ จึงได้ผันตัวมาเป็นตำรวจทั้งคู่นะคะ พวกเขาอ่ะช่วยกันสืบสวนแล้วก็ใช้ทักษะด้านการเป็นนักกีฬาค่ะในการจับผู้ร้าย เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการปล่อยภาพนะคะ หรือว่า teaser ออกมา แต่พอติ่งรู้ว่าพัคโบกอม comeback เท่านั้นแหละค่ะทุกคนเตรียมกรี๊ดได้เลยนะคะ เขาเป็นคนอีกคนนึงเลยอ่ะที่ใส่เครื่องแบบได้ดูดีแล้วก็แบบหล่อมากนะคะแล้วเล่นบทโรแมนติกเทียน่ารักละมุนใจไม่ไหว เรื่องนี้ยังไม่ confirm วันเวลาที่จะออกอากาศนะคะ เดี๋ยวยังไงติ่งอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนึงนะ ปิดท้ายด้วยซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่ได้ซูจี comeback มาคู่กับคิมอูบินอีกครั้งหนึ่งค่ะกับเรื่อง Everything Will Come True เล่าเรื่องราวของจินนี่นะคะ ภูตในตะเกียงวิเศษที่แสนเอาแต่ใจ และเขาเองมีพลังเสกอะไรก็ได้ค่ะ ที่ต้องการ 3 อย่างให้กับผู้ปลดปล่อยของเขา ซึ่งเธอเองอ่ะได้ปลดปล่อยเขามาอย่างไม่ได้ตั้งใจนะคะ และเธอก็ไม่สนใจที่จะขอพรอะไรจากจินนี่เลย แล้วเธอก็เมินเขาตลอดเลยค่ะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็รอติดตามนะคะ คือฟังจากพล็อตเรื่องอ่ะนึกถึงเรื่อง จินนี่กับตะเกียงวิเศษมาทุกคนเหมือนเป็นการ์ตูนของดิสนีย์ใช่ไหมคะ ติ่งไม่แน่ใจนะว่าเขาเอาพล็อตเรื่องมาจากการ์ตูนหรือเปล่านะ แต่พูดเลยว่าซูจี comeback มาคู่กับคิมอูบินอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราเจ็บปวดมากๆนะคะ จากที่เขาเคยคู่กันมาจากเรื่อง Uncontrollably Fond ค่ะ นอกจากนักแสดงจะปังแล้วนะคะ นักเขียนก็ปังเหมือนกันค่ะทุกคน ได้คุณคิมอึนซุกนะคะ เจ้าของผลงาน The Glory อ่ะเจ้าของผลงาน Descendant of the Sun The Heir อย่างเงี้ย นักเขียนคนนี้คือปังมากนะคะ มาเขียนเรื่องนี้ค่ะทุกคน พูดเลยว่าเตรียมลุ้นได้เลย เรื่องนี้จะต้องมีพลิกล็อกหักมุมแน่นอนเลย เตรียมรับความโรแมนติกเต็มๆได้เลยค่ะ หวังว่าคู่นี้จะไม่มีแบบบทดราม่ากันแล้วนะ ยังไงก็รอติดตามนะคะ เรื่องนี้ยังไม่ได้มีการปล่อยภาพจาก Official ออกมานะคะ ก็เห็นว่ามีภาพที่พวกเขาไปถ่ายกันที่ดูไบกันบ้างค่ะ แต่พูดเลยว่าลุ้นมากนะคะ เพราะว่าคู่เนี่ยเคมีดีมากๆ ลิขสิทธิ์ซับไทยยังไม่ confirm นะคะ เดี๋ยวยังไงติ่งอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนึงนะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของซีรีส์ในปี 2024 ค่ะ ที่ติ่งคาดว่าปังแน่นะคะ แล้วติ่งเชื่อว่าหลายคนต้องมีคำถามในใจแน่เลยว่า เอ๊ะเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ซีซั่น2ล่ะคะจะมาหรือเปล่า พูดเลยว่าตอนแรกอะติ่งได้ยินว่าเรื่อง All of Us Are Dead ภาค 2 เนี่ยจะมาในปีนี้นะคะทุกคน แต่หลังจากที่ Netflix เขาได้ประกาศ line up นักแสดงออกมา แล้วก็ line up ซีรีส์ออกมาเนี่ย ไม่เห็นเรื่องนี้เลยค่ะทุกคน ติ่งก็เลยคิดว่าเขาอาจจะแบบว่าไม่ทันในปีนี้นะคะ คาดว่าน่าจะ on air ในปีหน้านะคะ ส่วนเรื่อง Vagabond ซีซั่น2นะคะ ที่หลายคนแบบคิดถึงถามหากันมาตลอดเลยนะคะ บอกเลยว่าทางเราก็รอเหมือนกันนะคะ แต่คิดว่าก็คงจะผิดหวังแล้วค่ะทุกคน ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องรอแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อีซึงกิออปป้านะคะ ที่เป็นพระเอกเรื่องนี้มีลูกมีภรรยาแล้วค่ะทุกคน แล้วซูจีเองนะคะ ที่เป็นนางเอกก็มีงานแบบแน่นๆยาวๆเลย แล้วติ่งก็ไม่ได้ยินข่าวการสร้างภาคต่อเรื่องนี้เลยนะคะ แถมทุนสร้างในซีซั่นแรกก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นติ่งว่าถ้าเงียบขนาดเนี้ย เราไม่ต้องรอกันแล้วไหมทุกคน แล้วก็น่าจะทำใจนะคะ ก็ไม่อยากให้มีหวังแล้วค่ะทุกคนก็คือพูดเลยว่าเงียบมากไม่มีข่าวเลยว่าจะมีการสร้างภาคต่ออะไรใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าถามติ่งนะ เรื่องนี้ไม่น่าจะสร้างภาคต่อแล้วค่ะ เช่นเดียวกันค่ะกับเรื่อง Kingdom 3 นะคะ ที่เงียบมาก เงียบแบบสุดๆเลยอ่ะ ในขณะที่จูจีฮุนออปป้าไปเล่นแบบจีรีซานมา แล้วก็จะมีผลงานใหม่ที่ติ่งพูดว่าน่าจะปังแน่นะคะ เรื่อง Live Shop อย่างเงี้ย ก็งงมากว่าออปป้าไปรับผลงานหลายเรื่องมาก แต่ว่า Kingdom ยังเงียบอยู่เลย ทั้งๆที่แบบว่าจบซีซั่น2แบบค้างคาใจมากๆ แล้วก็มีภาคแยกมาอีกอ่ะ แต่ในขณะที่ Kingdom 3 ยังไม่สร้างสักทีอ่ะ ติ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่า เขาไม่สร้างต่อแล้วหรือว่าด้วยทุนที่สร้างมหาศาลอาจจะใช้เวลาในการสร้างนานอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ติ่งรอคอยมากๆแล้วก็จะมีข่าวแบบหลุดออกมาเป็นระลอกระลอกนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะมี Kingdom Season 3 นะมีโปสเตอร์หลุดออกมามี production หลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยจะบอกเลยว่าไม่จริงนะคะทุกคนที่ข่าวที่ออกมาเป็น fan-made นะคะก็คือเป็นแฟนคลับที่ทำค่ะทุกคนมันเหมือนเป็น fake news ออกมานะแต่จริงๆแล้ว Kingdom 3 ก็คือยังเงียบอยู่นะคะยังไม่มีข่าวสารว่า จะสร้างในภาคต่อหรืออะไรใดๆนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเขาอัปเดตมาเมื่อไหร่ติงจะรีบมาอัปเดตทุกคนแน่นอนเลยค่ะพูดเลยว่ารอซีซั่น3มันนานมากๆเลยและเพื่อนๆปักหมุดรอเรื่องไหนกันบ้างนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งด้วยนะคะเผื่อมีเรื่องไหนที่แบบว่าหลายคนรอคอยอยู่แต่ว่าพี่ติ่งไม่ได้คิดว่าปังแน่เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกได้นะคะเผื่อว่าติ่งจะได้ปักหมุดรอดูเรื่องนั้นไปด้วยนะคะและคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย บ๊ายบาย